อ๋อเห็นละ
ไม่รู้
วันนี้วันนี้ น็อกตัวหนึ่ง
เออ
เย็ดแม่
ด้านบนและล่าง
หลังออกพี่
เฮ้ยด้านหลังยิง เอา ไอ้ตึกสามชั้นมีนะตึกสามชั้นมี
แฮปปี้แฮป
ปั๊มยาเองนะหมอไม่มียาว่ะ
หมด หมดตีหนึ่ง
หมดแล้วอ่ะ
หมดตีหนึ่ง
หมด
ไอ้เหี้ย
ไอ้ กำลังกอดอกเลยยิงเยอะสมหน้า
อืมอืมอืม
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
กำลังดึงอยู่
เออกำลังดึงหน้า
อี
อะไรหมดวะพี่
เลยอ่ะไอ้สัส
ลืมห่วงนี่แหละขอ
ใครอะเหมือนมีเสียงใครอยู่ข้างหลังอะอะไรยังไงอะอะไร
เอาแล้วลูกซองนัดหนึ่งไม่ตายแล้วกูตายหมายความว่ายังไงวะ